หากสมมติว่าไม่ใช่เรื่องสมมติ ถ้าหากความรู้สึกนี้มันคือความจริงไม่ได้สมมติ เธอจะยอมรับให้ฉันเป็นที่พักจะเป็นไปได้ไหมเธอ หากสมมติว่าไม่ใช่เรื่องสมมติ ช่วยไตรตรองให้ดีและมองฉันที่แววตาไม่ได้สมมติ จะรังเกียจไหม ถ้าเธอยอมรับ ให้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นความจริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว aungsumalin klinhom ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออังนะคะ รหัส ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ สอง แปด สอง ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เอกคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรีค่ะ
ใครบางคนที่ฉันเอ่ยมาอยู่ใกล้กัน ในตอนนี้ สมมติว่า